สวัสดีค่ะ ช่องยายน้อยพาทำ Channel นะคะ คลิปนี้ยายจะพาทุกคนนะคะมารู้จักกับฤาษีผสมอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ น้องมีลักษณะใบใหญ่แล้วก็แดงมากนะคะทุกคนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ยายมีฤาษีผสมมากมายหลายสายพันธุ์เลยทีเดียวนะคะ จะนำมาให้ทุกคนได้ดูและได้รู้จักกันนะคะทุกคน และคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาดูสายพันธุ์ใหม่ๆนะคะ สายพันธุ์ใหม่ที่ เกิดขึ้นโดยการเพาะเมล็ดนะคะทุกคน น้องมีลักษณะใบใหญ่เลยนะคะทุกคนสำหรับสายพันธุ์นี้ สายพันธุ์นี้ลักษณะใบน้องจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ เอกลักษณ์ของใบน้องก็คือขอบน้องจะหยัก หยักแบบ หยักหยักหยิกหยิกเลยนะคะสำหรับสายพันธุ์นี้ สายพันธุ์นี้นะคะมีมากมายหลายสีเลยนะคะทุกคน มีทั้งแบบมีลายแล้วก็มีทั้งแบบสีพื้น แต่ลักษณะใบของเขานะคะจะคล้ายกันเหมือนกันเลยค่ะ ต่างกันที่สีและลายนั่นเองค่ะทุกคน ที่สวนยายก็มีประมาณ 6 ลาย6 ลาย 6 ลาย 6 สีนะคะทุกคนน่าจะประมาณนี้นะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวยายจะนำมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าแบบนี้มีสีอะไรบ้าง จะนำมารวมกันให้ทุกคนได้ดูเห็นความแตกต่างกันเลยนะคะทุกคน แต่คลิปนี้ก็จะพามารู้จักสายพันธุ์นี้นะคะ สายพันธุ์นี้นะคะน้องมีสีแดงสดเลยนะคะทุกคน ตอนนี้น้องยังกัดสีไม่เต็มที่นะคะทุกคนจะมีลักษณะมีขอบเขียวๆเล็กน้อยนะคะทุกคน แต่สีน้องนะคะ ถ้ากัดสีเต็มที่น้องจะมีลักษณะสีของน้องก็คือแดงทั้งใบเลยนะคะทุกคน ทั้งใบทั้งต้นเลยค่ะ จะมีแดง จะเป็นสีแดงสดเลยนะคะทุกคน น้องมีลักษณะใบที่เป็นเอกลักษณ์และก็ยังมีเสน่ห์นะคะทุกคน และเป็นไม้ที่แข็งแรงมากค่ะ สำหรับสายพันธุ์นี้นะคะ สวยมากค่ะทุกคน เป็นฤาษีผสมที่ทุกคน ต้องมีนะคะทุกคน คือสีน้องสวยมากค่ะ ใบใหญ่ แล้วก็เลี้ยงง่ายมากเลยนะคะทุกคนสำหรับสีนี้สายพันธุ์นี้นะคะทุกคน ใบน้องนะคะ ดูความเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ใบแบบใบใหญ่แล้วก็ขอบก็จะหยักแล้วก็หยิกนะคะทุกคน และตัวนี้จะเป็นสีพื้นด้วยนะคะ จะไม่มีลวดลาย น้องสวยมากค่ะ น้องเป็นไม้เมล็ดนะคะ ทุกคนเป็นไม้ใหม่นะคะทุกคน สวยมากค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะยายจะแทนเป็น P13 นะคะทุกคน ไว้สื่อสารกันนะคะ P13 ค่ะ เป็นไม้ใบใหญ่ใบขอบหยักขอบหยิกนะคะทุกคน เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากๆ และเป็นไม้ที่ชอบอากาศร้อนนะคะ แดดร้อยได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะทุกคน แดดร้อยน้องก็จะมีลักษณะที่สีสดมากๆเลยนะคะ ทุกคนดูสีน้องนะคะ เนี่ยขนาดยังไม่กัดสีนะคะ ทุกคนสีน้องยังสวยขนาดนี้ ถ้าน้องกัดสีจะสวยขนาดไหนคะทุกคนลองวาดภาพดูสิคะ มันสวยมากค่ะ วิธีการดูแลนะคะ ทุกคนวิธีการรดน้ำก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะ หน้าฝนก็จะรดช่วงเช้ารอบเดียวนะคะ ทุกคน ดินที่ใช้ปลูกนะคะ ควรเป็นดินที่มีความโปร่งสูงนะคะ ทุกคน ไม่อุ้มน้ำและไม่แฉะนะคะ ทุกคนฤาษีผสมเป็นไม้ที่ชอบน้ำแต่ว่าไม่ชอบแฉะนะคะ ทุกคน ชอบชื้นและก็ยังให้น้องมีความดินมีความแห้งบ้างนะคะ เพื่อจะให้น้องได้หายใจนั่นเองค่ะ และจะไม่ทำให้เกิดเชื้อรา วิธีใส่ปุ๋ยสามารถให้ปุ๋ยทางดินแล้วก็ให้ปุ๋ยทางใบได้นะคะทุกคน และคลิปนี้ยายก็มีมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของยาย และเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปใหม่ๆต่อไป สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ